ลดแก๊สในกระเพาะอาหาร ขับลม บรรเทาอาการท้องผูก ไปดูกันเลย ให้เรานะคะ นอนหงายอยู่บนแมท แบบนี้นะคะ กอดเข่าชิดอกนะคะ ใช้มือนะคะ และแขนทั้งสองข้างโอบกอดเข่าไว้ มือซ้ายจับศอกขวา มือขวาจับศอกซ้าย หายใจเข้า ให้ลึก หายใจออกให้เราเก็บคางชิดอก ยกไหล่ลอยจากพื้น เอาลมออกจากท้องให้หมดนะคะ เอาลมออกจากท้องให้หมด แล้วกลิ้งไปกลิ้งมาค่ะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา หน้าหลัง ท่านี้เป็นการนวดบริหารกระดูกสันหลังด้วยนะคะ จากนั้นหายใจเข้าให้เราวางศีรษะลง หายใจออกผ่อนคลาย ไปฝึกกันนะคะ บ๊ายบาย